ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ทางเราได้มีช่องทางการติดตามรับฟังเพิ่มเติม ผ่านทางเพจ Facebook ใช้ชื่อเพจว่าสายกลางทางธรรม ฝากท่านผู้ฟังกดติดตาม กดถูกใจเพจของทางเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำเผยแผ่ธรรมะ คำสอนดีๆจากครูบาอาจารย์ การให้ธรรมะเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ และส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ก็ถือเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน เราทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้นั้น ล้วนมีกรรมที่ติดตัวเรามา เราอาศัยอยู่ได้ด้วยกรรมและผลของมัน หลายๆคนมักเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของเทวดาที่คนเรานั้นมีเทวดาประจำตัวที่คอยปกปักรักษาให้คุณและให้โทษ เราจึงต้องปฏิบัติตัวให้ดีที่สุด เรามาดูคนสิบประเภทนี้ที่เทวดาคอยคุ้มครอง ปกปักรักษา ช่วยเหลือยามลำบาก เทวดาไม่ให้อดตาย โดยเทวดาที่เราควรรู้จะแบ่งออกด้วยกันเป็นสี่ประเภท คือ หนึ่ง เทวดาประจำตัว สำหรับเทวดาประจำตัว ซึ่งมีทุกคนอาจจะมากน้อย แล้วแต่บุญบารมีของบุคคลนั้นๆ ที่ได้บำเพ็ญมา ถ้าเป็นคนทำบุญบ่อย สวดมนต์ภาวนาบ่อย เทวดาจะมารักษาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สอง เทวดารักษาวัตถุสิ่งของ เช่น รักษาพระเครื่อง วัตถุมงคล ที่เราใช้รักษาวัตถุมีค่าโบราณ เทวดารักษาสัตว์ที่มีคุณ ยกตัวอย่างเช่น ช้างม้าที่มีลักษณะพิเศษ สาม เทวดารักษาสถานที่ เช่น รักษาบ้านเรือน หรือเรียกว่าผีบ้านผีเรือนนั่นเอง พระภูมิเจ้าที่ เทวดารักษาห้องพระ เทวดารักษาตามวัด พระธาตุเจดีย์ สี่ รุกขเทพเทวดาที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ที่มีกลิ่นหอม จำพวกไม้กฤษณา พิกุล หรือไม้ที่มีอายุยืน มีแก่น เทวดาจะมาอาศัยอยู่ ซึ่งมีบ้านหรือวิมานซ้อนอยู่ในต้นไม้นั้นๆ จึงเห็นได้ว่าเวลาคนเราทำลายต้นไม้มักเกิดโทษ หรือบางทีมีเรื่องเล่าในเขตนั้นๆ ว่าวันพระวันโกน มักได้ยินเสียงดนตรีบ้าง เสียงคนพูดคุยกันบ้าง ชาวบ้านที่ไม่รู้จึงพากันกลัว แล้วลือว่าผีดุต่างๆนานา จริงๆแล้วเป็นเทวดา โดยทั้งสี่ข้อที่เราได้กล่าวมานั้น คือในเรื่องของเทวดาที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ คนเรามากที่สุด ให้คุณและให้โทษต่อคนเราได้มากที่สุด ใครที่ปฏิบัติได้ถูกต้อง ก็มักจะมีความสุขร่มเย็น ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ใครที่ลบหลู่ท่าน ก็มักจะได้มีความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณ ครั้งหนึ่งสมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้าได้เสด็จออกจากวิมานไปสู่สวนอุทยาน แล้วจึงยกพระหัตถ์ขึ้นนมัสการทิศทั้งสิบทิศ ครั้งนี้พระมาตลีเทพบุตรจึงทูลถามว่า พระองค์ทรงนมัสการทิศทั้งสิบนั้นด้วยเหตุผลอย่างไรเล่า ครั้งนั้นสมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้าจึงตรัสบอกแก่พระมาตลีว่า ดูก่อนมาตลี เรานมัสการซึ่งคนสิบจำพวก คือ หนึ่ง คนที่มีศรัทธาทำบุญตักบาตรถวายปัจจัยสี่แก่ท่านผู้มีศีลมีธรรม สอง คนที่รักษาสุจริตทั้งสาม คือกายสุจริต วาจาสุจริต ใจสุจริต สาม คนที่มีความเคารพแก่มารดา สี่ คนที่มีความเคารพแก่บิดา ห้า คนที่ถึงไตรสรณคม คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่เคารพบูชา หก คนที่มีการรักษาศีลห้า ศีลแปด อยู่เป็นนิจ เจ็ด คนที่ได้ทำกุศล แล้วอุทิศแผ่ไปให้เทวดาและเปรต แปด คนที่มีความเคารพแก่อุปัชฌาจารย์ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีศีลธรรม เก้า คนที่มีความอนุเคราะห์แก่บุตรภรรยาคณาญาติด้วยความเมตตากรุณา สิบ หญิงที่มีความเคารพสามีอยู่ทุกทิวาราตรีมิได้ขาด คนทั้งสิบจำพวกนี้มีคุณมาก ทำความสุขความเจริญให้บังเกิดแก่ตนและบังเกิดแก่คนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงได้มีความเคารพนมัสการแก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อพระมาตลีได้ฟังท้าวโกสีตรัสดังนี้ ก็มีความเกษมสันหรรษา จึงได้ออกวาจาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่กว่าเทพยดาทั้งปวง พระองค์มีความเคารพในบุคคลจำพวกใด ข้าพเจ้าก็มีความเคารพในบุคคลจำพวกนั้น จำเดิมแต่วันนั้นมา เทพยดาทั้งหลายก็พากันอวยชัยให้พร แก่คนทั้งสิบจำพวก มาจนตราบเท่าทุกวันนี้ บุญกรรมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรมีจริงใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็มีจริงทำอย่างไรให้ชีวิตดีจริง บางสิ่งในโลกที่เราไม่เห็นด้วยตาแต่สัมผัสได้ด้วยพลังแห่งจิตเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ดำรงอยู่จริงเรื่องของบุญกรรมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรนั้นมีปรากฏอยู่มากมายในพระไตรปิฎกและเกี่ยวข้องกับพระพุทธองค์พระอรหันต์และบุคคลทั่วไปมากมาย ครูบาอาจารย์ทุกยุคทุกสมัยท่านพบท่านประสบและนำมาสอนให้เข้าใจใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่จิตแล้วแต่ภูมิธรรมสำคัญที่เราจะวางท่านอยู่ในท่าทีใดตำแหน่งใดและปฏิบัติต่อท่านอย่างไรที่จะช่วยให้ชีวิตเราดีมีความสุขไม่ผิดธรรม สำหรับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลักการง่ายๆที่เราควรทำสำหรับคนที่เชื่อคือการบูชาท่านด้วยความดีด้วยบุญที่เราทำโมทนาพระคุณความดีของท่านและเดินตามวัดปฏิบัติของท่าน เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปเป็นที่ตั้งและสะสมบุญบารมีจึงเกิดไปเป็นเทวดาเราก็ทำแบบท่านเป็นการบูชาท่านที่ถูกต้อง เจ้ากรรมนายเวรคือคนสรรพสัตว์ที่เราไปเบียดเบียนไปก่อกรรมกับเขาไม่ว่าทางใดเราก็ต้องสำนึกผิดหาทางชดใช้เขาไป หากยังมีร่างกายก็หาสิ่งที่เราเอาไปจากเขาไปคืนเขาหรือสิ่งที่เขาพอใจ หากเป็นดวงจิตวิญญาณเราก็ต้องอุทิศบุญไปชดใช้เขาจนเขาพอใจให้อโหสิกรรมนานแค่ไหนมากแค่ไหนยากจะรู้เพราะในภพนี้เราคงไม่รู้ว่าไปเอาอะไรทำร้ายทำลายอะไรเขาและเจ้ากรรมนายเวรคงมีมากมายมหาศาลตามภพภูมิที่เราเกิด กรรมคือการกระทำเพียรมุ่งทำกรรมดีในชาตินี้ให้มากที่สุด ส่วนบุญเราก็ต้องหมั่นสร้างหมั่นทำบุญนั้นเป็นที่พึ่งได้จริงทั้งในภพนี้และภพหน้าที่บอกมาทั้งหมดจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่มีใครว่าใครทำใครได้บอกได้แค่นี้ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำบทความเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันการให้ธรรมะข้อคิดคติธรรมเป็นทานถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุดและขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ขอให้ท่านผู้ฟังประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ